โอเค เมื่อเราเปิดประตูบ้านเข้ามานะครับผม นี่ อันนี้จะเป็นประตูรีโมทนะฮะ เราก็มาที่โรงจอดรถนะครับผม จอดได้ หกเจ็ด คันได้สบายๆเลยนะฮะ กว้างขวางมากครับ นี่ อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านนะครับ ค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับผม สวยงามมากเลยครับผม สไตล์โมเดิร์นนะฮะ เดินมาชมสวนหย่อมกันหน่อยนะฮะ ก็เป็นคันคลองนะครับ ริมสระน้ำนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะมีน้ำพุนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดนะครับ ที่ตรงข้ามก็ว่างๆอยู่นะฮะ สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ครับผม ราคาก็ย่อมเยานะฮะ นี่สวยมากเลยครับผม อ่า พอเดินมาตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นพูลวิลล่านะครับผม สระว่ายน้ำอยู่ตรงหน้าบ้านนะฮะ ดื่มด่ำธรรมชาติ ส่วนตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม กว้างประมาณ สี่คูณแปด เมตรนะครับผม สำหรับสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับ เป็นสระเกลือนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามครับผม สามห้องนอน สามห้องน้ำนะฮะ นี่ก็ให้ดูบริเวณภายนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราพาชมในตัวบ้านกันต่อนะฮะโอเค นี่ก็จะเป็นกล่อง เอ่อ วางรองเท้านะครับ ตรงนี้นะฮะ พอเข้ามาในตัวบ้านก็จะ อ่า มีเคาน์เตอร์ครัวนะฮะ ขนาดใหญ่นะครับผม ก็เป็น European style นะฮะ ชาวยุโรปก็จะชอบมากครับ สไตล์นี้ โต๊ะทานข้าวนะครับผม ตู้เย็นขนาดใหญ่ ก็เป็นทีวีขนาดใหญ่นะฮะ น่าจะร้อยกว่านิ้วนะครับตัวนี้ ใหญ่มากนะครับ บิ๊กโซฟานะครับผม นี่พอข้างหลังก็จะเป็น เคาน์เตอร์ครัวนะฮะแล้วก็เครื่องซักผ้านะครับข้างหลัง ก็ทำความ ทำอาหารได้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเก็บ กลิ่นได้เป็นอย่างดีนะฮะเพราะว่าทำห้องแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำนะฮะหลังนี้ ตกแต่งสวยงามนะฮะหรูหราเลยทีเดียว นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้อง อนอนนะครับผมห้องนอนใหญ่นะฮะ สวยงามเลยนะครับผม เตียงขนาดเตียงก็ประมาณหกฟุตนะฮะ นี่แล้วก็ มี ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับผม สวยงามเลยฮะชอบเลยฮะใครมาก็ชอบครับหลังนี้ผมก็ชอบครับ ไม่ ห้องน้ำก็ส่วนตัวนะฮะตกแต่งสไตล์หรูหราเลยทีเดียวครับผม นะครับ ชอบทีวีให้ใหญ่มากเลยนะครับเปิด Netflix นี่ สนุกเลยครับ นี่นี่ก็ ขออนุญาตพาชมนิดนึงนะฮะ นี่มันดู นี่ห้องนอนเล็กนะครับลูกชายประมาณห้าฟุตนะครับสำหรับเตียง นี่ ตกแต่งสวยงามหรูหราเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับมีกั้น พาร์ติชัน สัดส่วนได้เป็นอย่างดีนะฮะ ตกแต่งหรูหราสวยงามเลยนะครับผม เข้ามาอยู่แล้วจะรู้สึกถึงความ มีความสุขฮะมีความสุขสะอาดหูสะอาดตานะฮะสไตล์ เรียบง่ายหรูหรานะฮะตู้เสื้อผ้าก็ขนาดใหญ่เลยทีเดียว นะครับผม โอเคห้องนอนใหญ่โอ้โหอันนี้ใหญ่กว่าห้องตะกี้นะ วิวธรรมชาตินะครับผมหรูหราตกแต่งสวยงาม นะครับอันนี้ก็เตียงหกฟุตนะฮะ มีวิวแม่น้ำด้วยนะครับผมตรงนี้นะฮะ อาจจะนั่งจิบ ไวน์เย็นๆตรงนี้ได้เลยนะครับผม กับเตียงที่ขนาดใหญ่ โรแมนติกนะครับผม มาดูห้องน้ำในตัวกันต่อเลยนะครับ ห้องน้ำขนาดใหญ่นะฮะ ไม่มี shower เรียบร้อยนะฮะอ่างอาบน้ำเรียบร้อยนะฮะ นี่ เพลิดเพลินกับการอาบน้ำได้เป็นอย่างดีมากเลยนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยว อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับห้องที่ สวยงามนะครับผม โอเคบริเวณกว้างขวางนะครับมี สระว่ายน้ำเกลือแล้วก็สวนหย่อมขนาด ใหญ่นะครับวิวธรรมชาติสวยงามเนี่ย เป็นลำคลองธรรมชาตินะครับแล้วก็มีต้นกล้วยด้วยนะครับผม รีแลกซ์มากเลยนะครับ พื้นที่กว้างถึงหนึ่งร้อยหกสิบตารางวานะครับพื้นที่ที่ดินนะฮะส่วนตัวบ้านก็มี ถึงสามร้อยตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้สำหรับขอบคุณมากนะฮะที่รับชมนะครับโอกาสหน้าเจอกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ